มู ทำไมถึงฝ่าฝืนคำสั่งจากแซงทูรี่ฮะ <laughs> เดสมาร์ทจะมาที่นี่มีอะไรกันแน่ โกโรโฮคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านผู้เฒ่าโกเซนอาศัยอยู่นะ อาเรสคือผู้ที่บงการความชั่วร้ายทุกอย่างในแซงทูรี่นี่เจ้าไม่รู้จริงๆหรือเดสมาร์ท <laughs> การต่อสู้ของพวกเราวันนี้ให้มันจบลงแค่นี้แหละ <laughs> ข้าจะกลับไปแซงทูรี่ ถึงเป็นข้า ก็ไม่บ้าพอที่จะสู้กับโกเซนพร้อมกันถึงสองคนหรอกนะ <laughs> หยุดนะจะไปไหนเดดมัส การต่อสู้ของเรายังไม่จบนะ <laughs> การต่อสู้เราจะดอนแมลง โกเซนกับบรอนเซนฝีมือต่างกันราวพระเจ้ากับมดปลวกไอ้หนูเอ้ย <laughs> คอสโมของเจ้าเดสมัสมันหายไปแล้ว